ในโลกที่ทุกวินาทีมีค่า การเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และทันเวลา จึงไม่ใช่เพียงแค่ความจำเป็น แต่มันคือคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกกลุ่มวัย ตำบลดงมูลเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นชุมชนกึ่งสังคมเมือง มีประชากรกว่า เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ท่ามกลางวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ประชาชนในตำบลดงมูลเหล็ก กำลังเผชิญกับวิกฤตปัญหาด้านสุขภาพ จากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง คนพิการ และสังคมผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง ด้วยจำนวนผู้ป่วยรวมถึงผู้พิการและผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็ก และคณะผู้บริหารจึงได้ริเริ่มโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น ศูนย์สุขภาพชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็ก เพื่อดูแลสุขภาพประชาชนอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมทุกกลุ่มวัย
ครับ ศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลดงเหล็ก เกิดขึ้นจากแนวคิดที่เราจะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ชาวตำบลดงเหล็ก ให้เข้าถึงระบบสาธารณสุข อย่างรวดเร็ว เที่ยงธรรมและทั่วถึง เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราเขียนนโยบายสาธารณะโดยพี่น้องประชาชนชาวตำบลดงเหล็ก โดยใช้ชื่อว่าธรรมนูญสุขภาพ สู่ตำบลสุขภาวะ จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลดงเหล็กขึ้น ภายใต้กฎระเบียบของทางราชการ
ศูนย์สุขภาพชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็ก ทำหน้าที่เชื่อมผู้ป่วยเข้ากับระบบบริการสุขภาพ ของโรงพยาบาลและภาคีเครือข่าย ในการให้คำแนะนำ ติดต่อประสานงาน เพื่อนำทางเข้าสู่ระบบการจัดการสุขภาพของผู้ป่วย ให้เป็นไปตามระบบการดูแลที่ถูกต้อง เหมาะสม สร้างเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ ครอบคลุม สี่ บริการหลัก ได้แก่ กิจกรรมดูแลและฟื้นฟูสมรรถภาพ เป้าหมายหลักของการฟื้นฟูเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นปกติ หรือใกล้เคียงปกติมากที่สุด ซึ่งเป็นการมารับบริการ ณ ศูนย์สุขภาพชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็ก โดยมี Caregiver เป็นผู้ทำหน้าที่ในการดูแลและฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้แก่ผู้ป่วย กิจกรรมดูแลผู้ป่วยตามระบบการจัดบริการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุข เป็นการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิง โดยให้ความสำคัญกับการดูแลแบบประคับประคอง ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สังคม จิตวิญญาณ รวมไปถึงครอบครัวของผู้ป่วย โดยมี caregiver เป็นผู้ทำหน้าที่ในการดูแลสุขภาพ พร้อมทั้งให้คำแนะนำแก่ญาติและผู้ดูแล รถพยาบาลฉุกเฉิน องค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็ก เป็นการช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยที่ไม่มีผู้ดูแล และผู้ป่วยกลุ่มเปราะบาง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็ก จะให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วยในการรับส่งไปยังโรงพยาบาล การให้บริการศูนย์นำทาง เป็นรูปแบบการให้บริการผู้ป่วยกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โดยศูนย์นำทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ได้ส่งต่อผู้ป่วยที่นัดรับยาจากโรงพยาบาล ให้มารับบริการที่ศูนย์สุขภาพชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็ก ซึ่งพบแพทย์โดยวิธีการวิดีโอคอล เพื่อให้แพทย์วินิจฉัยอาการของผู้ป่วย และมีบริการจัดส่งยาให้ผู้ป่วยถึงบ้านโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย การบูรณาการร่วมกันกับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ทีมสหวิชาชีพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และภาคีเครือข่ายในชุมชน ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขขั้นปฐมภูมิได้อย่างรวดเร็ว ลดระยะเวลา ลดภาระค่าใช้จ่าย และลดความแออัดในการเข้ารับบริการที่โรงพยาบาล
ครับจากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เราเริ่มดำเนินการมาณปัจจุบันนี้ ศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลดงเหล็กเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับท้องถิ่นด้วยกันเองหรือแม้แต่ส่วนราชการอื่นก็จะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการบริหารจัดการศูนย์สุขภาพชุมชน ซึ่งณขณะนี้เราเชื่อมั่นว่าเรามาถูกทาง เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนชาวตำบลดงเหล็กของเราจะได้รับการดูแลภายใต้บทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะทำได้ ขอบคุณครับ
ศูนย์สุขภาพชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็ก ให้บริการใกล้บ้าน ใกล้ใจ สร้างสุขภาพดีที่ยั่งยืนให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย